สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์นะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาดูที่นาวิวเขาวิวสวยนะครับราคาก็ไม่แพงรูปลักษณะของโฉนดก็สวยนะครับแล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูภาพมุมสูงก่อนที่จะไปในเรื่องของรายละเอียดไปดูภาพมุมสูงกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับภาพมุมสูงที่ให้ท่านผู้ชมดูไปเบื้องต้นนะผมคิดว่าที่ดินแปลงนี้ต้องบอกเลยครับว่าวิวสวย เนื้อที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเนื้อที่ 28 ไร่ 1 งาน 29 ตารางวานะครับบอกขายไว้ในราคาไร่ละ 85,000 บาทครับท่านผู้ชม ที่ดินตรงนี้อยู่ที่ตำบลเนินศาลานะครับอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะฮะที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศใต้ครับท่านผู้ชมติดทางสาธารณะยาว100 เมตรครับแล้วส่วนที่ท่านผู้ชมมองเห็นทางด้านวิวเขาทางด้านนี้นะครับจะเป็นด้านของทิศตะวันตกครับ470 เมตรครับท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้างประมาณ100 เมตรแล้วก็ยาวๆนะฮะส่วนบริเวณของแปลงท้ายที่นะครับจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับซึ่งจะเป็นเขาสวยมากๆนะครับถ้าท่านผู้ชมมายืนดูจากที่ผมยืนเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นทิศเหนือนะครับ100 เมตรครับท่านผู้ชมแล้วส่วนทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ470 เมตร สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียแล้วกันนะครับที่ห่างน้ำประปาไฟฟ้า แล้วก็จากถนนดำนะครับลงมาแปลงที่ดินนะฮะมาถึงแปลงที่ดินเลยเนี่ยก็แค่200 เมตร จากตรงนี้ท่านผู้ชมจะมองเห็นบ้านคนเลยนะครับก็ผมบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ได้เปลี่ยวอะไรนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าอย่าเอาที่ดินราคาหลักหมื่นไปเทียบหลักล้านหลักแสนนะครับ ห่างตัวอำเภอโกกพระนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่19 กิโลแล้วก็ห่างจากอำเภอทับทัน15 กิโลต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับที่ดินแปลงนี้เป็นลูกครึ่งนะครับครึ่งหนึ่งอุทัยครึ่งหนึ่งนครสวรรค์นะฮะเป็นเขตติดต่อแต่ถ้าจากตรงแปลงที่ดินนะครับจะไปบิ๊กซีนครสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นแมคโครหรือว่าตลาด นครสวรรค์เลยนะครับ25 กิโลกลับไปตัวเมืองอุทัยนะครับ20 กิโล แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็มาจากกรุงเทพ220 กิโลครับ บริเวณของแปลงที่ดินครับท่านผู้ชมตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมีสระด้วยกันทั้งหมด2ลูกนะครับเนื้อที่ของสระนะครับประมาณ1งาน
ท่านผู้ชมครับตอนแรกผมก็จะกลับบ้านแล้วล่ะครับแต่พอดีว่าผมเดินมาดูต้นไม้ครับเป็นต้นมะขามครับท่านผู้ชมอยู่บริเวณของแปลงที่ดินนะครับ ผมคิดว่านะประมาณ3คนโอบครับ เป็นต้นไม้ที่ดูแล้วเก่าแก่มากนะแล้วก็คงจะอยู่มานานแล้วล่ะครับ
นะครับแล้วก็สามารถทำนาได้2ครั้งครับท่านผู้ชมแต่ ผมใช้คำว่าแต่นะอันนี้เราต้องบอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่าใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำนาได้ครั้งเดียวแล้วก็เป็นน้ำฝนแต่ซึ่งจริงๆในเรื่องของแปลงที่ดินเนี่ยสามารถขุดบ่อบาดาลได้เพราะว่าฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินเนี่ยเขาขุดบ่อบาดาลไว้แล้วแต่ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ได้ขุดบ่อบาดาลไว้นะฮะ ที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนอย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปนะมันก็ไม่ได้ติดกันขนาดนั้นก็ยังพอมองเห็นบ้านคนบ้างนะครับ แล้วก็ภาพโดยรวมของพื้นที่แถวเนี้ยทำนาครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวไม่มีฟาร์มหมูฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่นะครับในเรื่องของบริเวณโดยรอบนะฮะแล้วก็ที่ดินของเราเนี่ยน้ำไม่ท่วมนะครับสูงจากระดับน้ำทะเล40 เมตรครับ ถ้าถามว่าที่ดินโซนเนี้ยเหมาะกับทำอะไรก็คงจะเป็นในเรื่องของสวนเกษตรแล้วก็สำหรับท่านใดเลยดีกว่าเน้นเลยว่าสำหรับท่านใดนะครับที่มองหาที่ดินปลูกป่าแล้ววิวสวยๆนะครับทำสวนทำโคกหนองนาผมแนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้นะครับในราคาไร่ละ 85,000 บาทไม่แพงหรอกครับท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับท่านใดนะที่อยากมองที่ดินแปลงนี้แล้วจะจัดเขาเรียกต่อยอดนะครับจะจัดลงจัดล็อกขายผมว่าลองมาดูเนาะลองมาดูครับเพราะว่ามันจัดได้จริงๆแล้วในเรื่องของวิวทิวทัศน์เนี่ยสวย ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าราคาประเมินตรงนี้นะครับไร่ละ 72,000 บาทแต่เราขายในราคาไร่ละ 85,000 บาทโฉนดคุดแดงนะครับ ที่ดินติดทรัพย์ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้ต้องบอกในเรื่องของเนื้อหาให้ครบที่ดินติดทรัพย์อยู่ประมาณ1,100,000นะครับติดธนาคารธกส.นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมด้วยนะครับเพราะตอนนี้นะฮะยอดติดตามอยู่ที่ 10,000 จะขึ้น 12,000 แล้วนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับเพราะว่าบางทีมันจะได้ไปเปิดการมองเห็นให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับ แล้วก็สำหรับเบอร์โทรครับท่านผู้ชมผมก็เข้ากล้องสักนิดนึงนะพูดถึงอะ สำหรับเบอร์โทรนะครับท่านผู้ชมก็เบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรหลักนะครับ 0661679288 ครับเบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดจะเรียกผมต่อศักดิ์หรือว่าคุณพ่อลูก2ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันที่ 18 ที่ผ่านมาวันศุกร์เนี่ยนะครับเดือนธันวาเนี่ยนะฮะผมได้ คลอดตัวเล็กออกมานะครับเป็นลูกสาวคนที่ 2 ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ท่านใดที่ติดตาม Facebook Fanpage เอาไว้นะครับแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันนะครับที่ว่า ขอให้ทั้งแม่ทั้งลูกมีสุขภาพที่แข็งแรงขอบพระคุณมากครับและสำหรับท่านใดที่จะมาดูที่กับเราเราไม่เย่อไม่หยิ่งอยู่แล้วนะครับเป็นดูกันแบบบ้านๆครับท่านผู้ชมไม่ซื้อไม่ว่าท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมลองมาดูก่อนนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะที่จะพูดเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เคยมาดูมาแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ซื้อกับเรานะครับก็ลองกลับมาดูกันใหม่นะฮะเพราะว่าเราอย่างที่บอกไปว่าที่ดินในแต่ละแปลงราคามันสูงนะครับ เรามีอะไรไหมที่จะฝากท่านผู้ชมฮะทีมงาน มีป่ะอย่านิ่ง ไม่มีใช่ไหม
ครบแล้วครบแล้ว
ครบยัง
ครบแล้ว
ถ้าครบเราจะไปแล้วนะพูดถึงอะ เดี๋ยวผมจะมีรีวิวที่ดินอีกเยอะแยะมากมายเลยครับท่านผู้ชมที่ตอนนี้ก็ออกน้องมาแล้วก็ถือว่ามีเวลาว่างเนาะสำหรับพวกเรานะครับทำกันในระบบพี่ระบบน้องนะครับไม่ได้มีคนอื่นคนไกลนะฮะก็มาทำความรู้จักกันไว้นะครับไม่เสียหลายเนาะมาอุทัยก็โทรหากัน จะยาวไปไหม ไม่ยาวนะพูดถึงอะก็คิดถึงนะครับคิดถึงทุกๆคนนะครับที่มาดูแล้วก็ไม่ได้ซื้อหรือว่าท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้จักก็โทรมาคุยกันครับบางทีไลน์ผมอาจจะตอบช้าท่านผู้ชมโทรเลยดีกว่ามีอะไรโทรเลยแน่นอนสุดรับแน่นอนเกิดเป็นโทรศัพท์ผมนี่แย่เลยล่ะเพราะไม่เคยปิดเลยนะครับเครื่องเนี่ยเอาไว้พบกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้คงมีเท่านี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ